สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง YouTube Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารวมนะครับรวมมีน่า S บวกให้เป็นมีน่าที่ถูกปลุกนะครับที่เกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีนะครับผม อันดับแรกนะครับผม อ่า ก็อัพมีน่านะครับมีน่า S บวกให้เต็มสามสิบก่อนเมื่ออัพเต็มสามสิบแล้วนะครับเราก็ใช้มีน่า S บวกนี่แหละมารวมนะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสห้าเปอร์ที่จะได้มีน่าที่ถูกปลุกนะผมก็สะสมวัตถุดิบมานะครับประมาณยี่สิบสองใบนะดูซิว่าผมจะได้มีหน้าที่ถูกปลุกหรือไม่นะครับยี่สิบสองใบนี้เอาแล้วนะ คู่แรกนะครับคู่แรก ไป ติดไหมเอ่ยไม่ติดนะครับไม่ติด อ่าคู่ที่สองนะครับหรือครั้งที่สองนะครับ ไม่ติดนะครับห้าเปอร์ยังไม่มานะครับยังไม่มาอ่าคู่ที่สามนะครับคู่ที่สาม ติดไหมเอ่ย โอ้โหไม่ติดนะครับไม่ติด อ่าคู่ที่สี่นะครับผมคู่ที่สี่ห้าเปอร์มีจริงไหมเนี่ย ปึ๊กก็ไปโอ้โหไม่ติดนะครับคู่ที่สี่ก็ยังไม่ติดนะ คู่ที่ห้านะครับคู่ที่ห้า มาไหมห้าเปอร์ เออยังไม่ติดนะครับยังไม่ติด คู่ที่หกนะครับคู่ที่หก ห้าเปอร์มาไหม ยังไม่มานะครับคู่ที่หกก็ยังไม่มา คู่ที่เจ็ดนะครับผม ติดไหมเอ่ยคู่ที่เจ็ด ไม่มานะครับห้าเปอร์ยังไม่มา คู่ที่แปดนะครับคู่ที่แปด ติดไหมเนี่ย ยังไม่ติดนะครับยังไม่ติด คู่ที่เก้านะครับคู่ที่เก้า มาไหมเอ่ยคู่ที่เก้า อือหือยังไม่มานะครับยังไม่มา เดี๋ยวเราไปสุ่มตัวท้ายดิเผื่อมัน เผื่อมันจะมาในตัวท้าย ติดไหมเนี่ยยังไม่มานะครับ คู่ที่สิบนะครับผมคู่ที่สิบ ใช่ปะวะ ติดไหมเนี่ยเอ้ยยังไม่ติดนะครับต่อไปสิบเอ็ด ติดไหมเนี่ย อาเปอร์โอ้โหยังไม่มาเลยนะ โอ้คู่ที่สิบสองนะครับคู่ที่สิบสอง มาเถอะลูกตุ้มโอ้ไม่ตุ้มนะครับไม่ตุ้มคู่ที่สิบสาม เฮ้ยอาเปอร์มีจริงไหมเนี่ยเออยังไม่ติดเลยนะ เออ คู่ที่อะไหร สิบสี่แล้วมั้ง ติดไหมเนี่ยไม่ติดนะสิบสี่ไปแล้ว สิบห้า สิบห้ามาไหมไม่มานะครับไม่มาโอ้โหเหลืออยู่ เหลืออยู่หกใบนะครับ ผมน่าจะรวมไปเดี๋ยวนะ เอ่อน่าจะ สิบหกคู่แล้วเออ สิบหกคู่ยังไม่ติดนะครับยังไม่ติดเหลืออีกหกใบสุดท้ายนะครับมา ห้าเปอร์ลูกห้าเปอร์โผล่เข้าไปโอ้ไม่ติดนะครับไม่ติด เอ่อไปคู่ที่ เอ่อเท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่ว่าเหลือตอนนี้เหลืออยู่ สี่ใบแล้วโอ้โหไม่ติดนะครับไม่ติดเฮ้ย ยากอยู่นะเนี่ย ติดทะลุห้าเปอร์ ปึ๊กเข้าไปโอ้โหไม่ติดนะครับแตกกระจายเลย สามใบสุดท้ายแล้วนะ ติดไหมเนี่ย โอ้โหไม่ติดนะครับไม่ติด สองใบสุดท้ายแล้ว ติดไหมเนี่ยปะเข้าไปโอ้โหไม่ติดนะครับไม่ติดใบสุดท้ายนะครับใบสุดท้าย จงมาจงมาห้าเปอร์จงมาห้าเปอร์จงมาไป ติดไหมเนี่ย เรียบร้อยไม่ติดนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้านะครับถ้าใครรวม หานะครับหาการ์ดที่ต้องการก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย